ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะ การเตรียมวัตถุดิบของร้านอาหารมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะโดยเฉพาะร้านอาหารมุสลิมเนี่ยจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบ เครื่องปรุง ภาชนะ ทุกชนิดทั้งในครัวนะคะ แล้วก็ของลูกค้า ความสะอาดรวมถึงบริเวณพื้นและที่สำคัญที่สุดคือห้องน้ำ มีวจนะและแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านจะล้างมือด้วยน้ำก่อนรับประทานอาหาร ท่านจะใช้มือขวาหยิบอาหารเป็นหลัก อิสลามถือว่าความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา เพราะหัวใจหลักของการละเลยเรื่องเหล่านี้อาจนำไปสู่โรคต่างๆได้ และถ้าละเลยต่อความสะอาดจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ แล้วอิสลามถือว่าบาป ครัวฮาลาลวันนี้มีรายการอาหารสุขภาพอีกหนึ่งรายการ ขอเชิญติดตามชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในครัวแล้วนะคะ เรามาพบกับผู้จัดการของทางเดอะเดอะแกลเลอรี่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงแรมศรีนิสาด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณวันดีของเรานะคะ จะมาบริการค่ะเชิญค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
นะคะ แล้วก็แม่ครัวนะคะ คุณคำพรลิขิตสวัสดิ์ค่ะนะคะวันดีค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็เป็นรายการอาหารอีกหนึ่งรายการที่
ค่ะ
มีประโยชน์นะคะ เป็นอะไรคะ
ค่ะเป็นฉู่ฉี่กุ้งก้ามกรามทอดค่ะ
ค่ะนะคะ ชูชิงกุ้งกำกามทอดเนี่ยค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็มีกุ้งก้ามกรามนะคะสามตัวค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะพริกแกงแดงค่ะ
ค่ะ มีพริกแกง
กะทิ น้ำปลาค่ะ สิ่งสำคัญต้องคือต้องผ่าหลังกุ้งซึ่งจะมีเส้นเมาอ่ะนะคะ ตรงหัวกุ้งด้วยค่ะ ไฟร้อนได้ที่แล้วค่ะก็นำกุ้งลงไปทอดค่ะ
พูดถึงฉู่ฉี่นะคะท่านผู้ชม ถ้าวิถีชีวิตของมุสลิมเราอะค่ะคุณบันดีค่ะ หลายหลายคนที่เป็นเพื่อนศาสนิกก็เข้าใจว่ามุสลิมเนี่ยจะทานข้าวมันข้าวหมกนะคะ แล้วก็ซุปหรือมัสมั่นอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเหมือนกันเพราะเราเป็นคนไทยอะค่ะ
ค่ะใช่
อย่างฉู่ฉี่เนี่ยตัวเรียเองเนี่ยก็ทานตั้งแต่เด็กๆอะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ทอดจนกุ้งกุ้งกรอบนะคะแล้วก็เหลืองพอทอด
ค่ะ
จนกรอบได้ที่แล้วก็นำมาพักไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็ทำ
ค่ะ
เครื่องแกงฉู่ฉี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะหรือพริกแกงแดงค่ะ
ของไทยเราอะค่ะถ้าเป็นรสชาติไทยๆเราเลยแท้ๆเลยเนี่ยคนไทยจะชอบรสชาติจัดจ้านนะคะความเผ็ดก็จะผสมนะคะคุณบันดี
ค่ะ ค่ะพอผัด พริกแกงหอมได้ที่แล้วนะคะก็ใส่กะทิค่ะ
อันนี้ใช้กะทิสดนะคะ
ค่ะกะทิสด
กลิ่นนะคะ กลิ่นเครื่องแกง
กลิ่นก็จะหอมค่ะ
โชยมาเลยค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายได้ไหมคะเนี่ย
น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะแต่รสชาติจะสู้น้ำตาลปี๊บไม่ได้นะคะจะได้ความเข้มข้นมากกว่า
ความเข้มข้นนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือตามค่ะ
น้ำปลาค่ะ
มันจะมีรสอะไรนำคะคุณบันดีคะ
ค่ะ
หวานมันและเค็มนิดๆ
เค็มค่ะเห็นไหมคะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตักใส่นี่เลยค่ะกุ้งที่ทอดบนเตาแล้วก็มาจัดเรียงให้สวยงามแบบนี้ค่ะการราดพริกลงไปก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะให้ทำให้อาหารจานนี้น่ารับประทาน
โรยด้วย ใบมะกรูด ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยค่ะ
อย่างไรก็ตามแต่ต้องขอเน้นว่าต้องทานร้อนๆทั้งของทอดแล้วก็ของผัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอยากให้คุณวันดีช่วยแนะนำท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าในรายละเอียดของทาง ห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่อะค่ะมีบริการยังไงบ้างอะค่ะ
ห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่นะคะเปิดบริการตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะสำหรับอาหารเช้าถึงสิบโมงค่ะอาหารกลางวันก็จะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มเลยค่ะ
นะคะ
เปิดถึงห้าทุ่มค่ะ
เหมือนโรงแรมทั่วๆไปอะค่ะท่านผู้ชม
โรงแรมเราตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อซึ่งจากโรงแรมนะคะเดินไปสถานีรถไฟไม่ไกลเลยค่ะถึงถ้ามาไม่ถูกยังไง ปิ๊งกังโทรเข้ามาเรามีบริการรับที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ
โอ้น่ารักเชียวนะคะ
ค่ะแค่ระบุว่าดูจากรายการโลกมุสลิมอะค่ะเราก็จะให้ส่วนลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยาวนานเลยค่ะนะคะสำหรับนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะแล้วก็ประทานสุขภาพที่แข็งแรงให้กับคุณวันดีแล้วก็คุณคำพรแม่ครัวของเราด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะคุณพ่อลูกรัก
แล้วก็ ค่ะให้กิจการของตรงนี้ เจริญรุ่งเรืองขยายเพิ่มขึ้นจะได้ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมที่ส่วนที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองค่ะผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นน้ำมันพืชสุขภาพนะคะเช่นเคยค่ะเป็นน้ำมันพืช Emerald Nutri Blend ค่ะซึ่งมอบให้กับทางห้องอาหารเดอะแกลเลอรี่โรงแรมศรีนิสาค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมมีญาติพี่น้องหรือมองเห็นว่าร้านอาหารอะไรอร่อยน่ารับประทานนะคะหรือร้านอาหารนั้นเพิ่งเปิดใหม่และอยากจะสนับสนุนนะคะทางรายการเนี่ยค่ะเป็นรายการครัวฮาลาลนะคะยินดีนะคะที่จะไปถ่ายทำค่ะถ้าอยู่ในโครงการของครัวฮาลาลนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่วงครัวฮาลาลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ชูชีกุ้งทอดใช้กุ้งอะไร ก กุ้งแชบ๊วย ขอ กุ้งก้ามกราม ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ